ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสี่ห้าหกป่าแมวเลยนะครับผม อ่ะกับผมกับพามาเล่นเกมอันแมวเป่าเนโกะนะครับเนาะเอาเดี๋ยวพาไปหอมหอมหอมเลยละกันนะครับเออเธอเมีย <laughs> เสียงก็บอกจะมีเนาะ โอเคนะครับก็พกทุนมาที่หนึ่งแสนนะครับอันดับแรกก็สวัสดีนะครับเนาะอ่ะกับผมก็อยู่กับค่ายประจำนะครับสำหรับค่าย จี ทู จี เจ็ดเจ็ดแปด นะครับค่ายนี้ก็เป็นค่ายใหญ่ระบบการเงินโอเคเลยนะครับส่วนระบบเว็บก็ดีนะครับก็เป็นอีกหนึ่งค่ายที่ผมมาเล่นประจำเนาะมาเมียเปล่าพี่น้องซื้อโบนัสเอานะครับ ไปสามหมื่น <coughs> เตรียมทุนมาสามไม้กว่าๆนะครับผมนะก็ เทศกาลสงกรานต์ผ่านไปแล้วนะครับอืม ก็หลังจากนี้ก็เหมือนเดิมครับผมปั่นสล็อตเหมือนเดิม <laughs> ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเหมือนเดิม เอาละครับผมคุณเปลี่ยนไปเลย บัตรแรกบัตรบัตรที่นี่บัตรเดนอก เฮ้ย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  ยังบ่ได้อย่างจักยางอยู่ได้พี่น้องเอ้ยเปิดเรียกแค่นั้นอย่าบอกได้ลิ้นข่อยผวาเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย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  ถ่ายพายุ แม่งลูกข่อยอีหาซื้อโบราณสามหมื่นบ่ได้อย่างจักบาท มี อย่างนี่ โอ้ลูกข่อยอีหาเอ้ยเมียเป้าหูขิวดากยังวะ เมียซื้อโบราณสามหมื่นบ่ได้อย่างเลยพี่น้องเอ้ยบางหันนี่ โอ้ โอ้คลิปแบบนี้หา ยากเงอหาเบิ่งยากเด้อดิพี่น้องเอ้ย เมียงมาหอดกันฟาดผมเลยนะครับสามหมื่นกินเน้นๆเลยนะครับผมนะ แดกหมดไม่สนลูกใครครับผม <laughs> โคตรโหดอ่ะ แม่โคตรโหดอ่ะพี่น้อง คูณสิบสองแล้วนะครับจังหวะนี้ อ่าคูณสิบสี่ครับผมคูณสิบสี่ โอ้โหอย่าบอกนะเปิดสองก็โดนอีกนะครับ ไม่เอานะเออมาอยู่กับบังก็ไป ห่วยอย่าเจ็บหลายไม่หลายเมีย โอ้ยเบิกแต่ไอ้ เปิดแรกเวียเล่นสักข่อยผวาเลยเว้ย ซูชิชูชิช่องหนึ่งเอาได้สิบอยู่บังก็ไปไหลมา โอ้ โอเคครับผมเปิดสองก็โดนอีกตามเคย แต่ว่าเปิดสองเนี่ยเจ็บน้อยกว่าเปิดแรกนะครับเปิดแรกเนี่ยเจ็บมากสุดเลยนะครับผมนะเจ็บสุดเลยครับผม ผมซื้อโบนัสสามหมื่นได้คืน ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ นอนน้ำตาจะไหลครับผมไม่ได้คืนจักบาทนะว่าซื้อซะ เอาละครับผมคูณสิบแล้วนะครับบัตรที่นี่ โอ้ยตาย ถ้าเข้าแบบนี้ตายยังเขียดอีหลีเลยแมวเป่าเนโกนี่ คูณสิบหกครับผม คูณยี่สิบสอง แล้ว ก็เจ็บตัวอีกเหมือนเดิมนะครับโอ้สามไม่ติดแล้วครับพี่น้องเอ้ยเจ็บตัวสามไม่แล้ว เนี่ยจึงแมวเป่าอ่ะ โดนแมวเป่าเล่นงานครับผม ล้างบดีตั้งแต่เปิดแรกแล้วพี่น้องเอ้ยยี่เหลีย ล้างบดีมาแต่พุ่นแล้ว เอาละครับผมคูณหกว่ายังไง บึ้มบึ้มบึ้ม บึ้มเข้าไปเอา กระสุนก็จะไม่มีต่อสู้แล้วเด้อเดี๋ยวพี่น้องเอ้ยทำไมนี้ไม่แตกนี่ เบิดกระสุนต่อสู้แล้วเด้อ เอาได้อยู่บังก็ไปไหลต่อเนื่องมา เพิ่มกระสุนให้หน่อยเพิ่มกระสุนให้หน่อยพอได้ไปต่อบังก็ไปมาพอได้ไปต่อ เรียบร้อยครับผม มีกะไปหนึ่งทีนะครับสวย เอาซูซีสวยครับผมบังก็ไป ได้กระสุนมา ได้กระสุนมาอีกหนึ่งไม้ครับผมยังมีไปต่อยังมีไปต่อ โอ้สิบสองแล้วนะครับจังหวะนี้ จะได้หอมหอมหอมไม่เอ่ย ซูชิซูชิหนึ่ง ซูชิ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 เอานี่คิวสวยกับบังก็ไป แตกครับผมแตกแล้วแตกแล้วพี่น้องเอ้ยขวัญเอ้ยขวัญมาครับผมบังก็ไป ซูชิหนึ่ง เรียบร้อย แต่ว่าสปรินสุดท้ายแล้วตีวะ ยังบ่ได้หอมหอมหอมเลย กำไรหมื่นสองครับผม เวลาเสียเสียเท่าละสามหมื่นเนาะ ได้กำไรเท่าละหมื่นสอง เข่าได้แล้วแมวเป่าแมวเป่า เสียงก็ยังไม่กลับมาเลยนะครับอันนี้ตะโกนตะโกนว่าวเอาละครับพี่น้องเอ้ยเสียงมันหายเนาะ หากกินเหล้าหากแตกหลายเสียงหายเลยครับผม <laughs> เฮ้ยเคสใส่พี่น้องบัดเข้าไป ไหวเกิดไหวเกิดโอ้ยไหวเกิดไอ้เนี้ย อืมอ่ะ มีกระสุนอีกหนึ่งไม้นะครับผมอ่ะเตรียมมาอีกหนึ่งไม้ได้อยู่ โอ้โหคูณสิบแปดแล้วนะครับจังหวะนี้ คูณยี่สิบสอง คูณยี่สิบสี่ สิบช่องหนึ่ง สิบช่องหนึ่งสวยบังเข้าไปมาไหลมาทีมา โอ้ยคูณยี่สิบหกบริษัทครับผม ยังไม่มีบ้างไอ้ซุปปงซุปเปอร์มาเลยนะครับผมนะ ระดับซุปเปอร์ยังไม่มาเลยนะครับ ไปต่อ โอ้ย เออเอาเพิ่มตัวคูณหน่อยนะครับอืม ไหวเกิดเอามีคอมโบต่อเนื่องสวยดอกนี้ก็บังเข้าไปพี่ต่อพี่เตียนไปเลย ไหลมาเทียมมากับบังเข้าไปไหลอีกไหลอีกเอาคิวสวยบังเข้าไป มาแล้วมาแล้วแมวเป่าข่อยมาแล้วบังเข้าไปเอหนึ่งเอหนึ่ง ได้อยู่บังเข้าไปเอหนึ่ง เอหนึ่งสวยเอปังครับผมมีไหลไหมเลย เรียบร้อยอีกครับผมมาขวัญเอ้ยขวัญมา ซูเปอร์นะครับขวัญเอ้ยขวัญมา ปฏิบัติแตกบัแตกตัวคุณแปดพอดีไหมโอ้ยคุณหลายๆก็บ่ได้มันบ่แตกเนี่ย กินแมวเป่ามันเลือกเนี่ย <laughs> ยังมีกระสุนอีกหนึ่งไม้นะครับยังยื้อยังยื้อยังยื้อได้อยู่ เอาได้อยู่ เจ เจโอ้ สองหมื่นเจ็ดนะครับ ไปต่อ ก็สู้มาหลายไม้นะครับก็มีโดนแดกซะส่วนเยอะนะครับ <laughs> แมวเป่า โดนแมวเป่ากินหัวเอาซะแล้วนะครับ โอ้ยน้อง เฮ้ยถ้าไม่แตกไม้นี้หมดกระสุนแล้วนะเฮ้ย เอาดีๆแมวเป้าแมวเอาดีๆโอ้คูณสิบแปดแล้วครับผมใส่งานเนี่ย โอ้โหเรียกกันเป็นตับดอกนี้คูณยี่สิบแปดกับบัตรเข้าไปพี่ต่อพี่แจ๊บเลยแมวหนึ่งแมวหนึ่ง ขอแมวหนึ่งแมวหนึ่งแมวหนึ่งแมวโอ้ยโบมาพี่ดอกเอ้ย หนีกะไปหนึ่งทีนะครับ มันบ่เนี่ยหรอกครับผมมันอาจจะท้ายพายุ โอ้โห เหลือสองสปินครับผม คูณสามสิบ ท้ายพายุโอ้พายุอีหลี เอ้ยกระสุนเหมือนแล้วครับพี่น้องเอ้ย อ่ะเบ็ดหนึ่งพันสู้เลยแล้วกันนะครับผมนะไป ลงเบ็ดไม่ได้แล้วนะครับ ถ้าลงเบ็ดก็ใช้เวลาตีทุนคืนอีกนานนะครับผม ต้องเบ็ดสู้ไปเลยนะครับ ถ้าเข่าก็เข่าไปเลยถ้าแตกก็แตกไปเลยอีเหลีย มันก็บ่แน่หรอกอภินิหารหลวงปู่โดเรมอนเนี่ย ยังบ่เสื่อมเด้อยังบ่เสื่อมเด้อขวางยังแหนนเปี้ยอยู่เด้อที่บอกให้ <laughs> โอ้ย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  โอ้ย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 แบบนี้มันบ่ไหวเด้อพี่น้อง อย่าบอกนะว่าแมวเป่าตบผมอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย ความหวังหมู่บ้านความหวังหมู่บ้านความหวังหมู่บ้านโอ้จะได้ไปต่อสวยความหวังหมู่บ้านความหวังหมู่บ้าน ตุ๊บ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 โอ้ยไปต่อได้อยู่ได้เอามาเข่าเถอะเข่าเถอะเพียง โอ้โหความหวังหมู่บ้านแตกสลายไปแล้วนะครับผมนะ มันกับบอเนี่ยนะครับพี่น้องเอ้ยมันอาจจะท้ายพายุก็ได้นะครับผม เบ็ดเบ็ดไปเจอช็อตท้ายพายุในแมววะ เรียบร้อยนะครับหน้ามืดไปหนึ่งทีโดนเลยนะครับผม อืม เอาคือแตกดีแล้วล่ะ เอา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  เอาเอาเอา เรียบร้อยนะครับหน้ามืดไปหนึ่งทีนะครับสำหรับเกมแมวเป้าเนโกะนะครับอ่ะผู้ใดอยากลองเบิ่งนะครับสำหรับค่าย จี ทู จี เจ็ดเจ็ดแปดนะครับค่ายนี้ก็เป็นค่ายใหญ่ระบบการเงินโอเคเลยนะครับก็ปักหมุดไว้ให้แล้วเด้อนะครับอ่ะเบิร์ดดาครับผมโดนไปแสนหนึ่งหน้ามืดไปหนึ่งทีไปหาเหรียญแนวใหม่กันดีกว่าเนาะแยกย้ายกันครับผมป๊าป๊าป้าอีกครับมุ้ยเบิร์ดดาครับผม